โอ้เก่งมากเลยปีนต้นไม้ได้ด้วย ว้าว น้องแมวปีนต้นไม้ได้ด้วยเก่งมากเลย โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลย 太厉害了เฮ้ยผาสู้เนี่ย โอ้โอ้ โอ้ เป็นแมวหรือเป็นลิงอ่ะ <laughs> เป็นแมวหรือเป็นลิง <laughs> 你是猴子是猫的你是猫还是猴子โอ้ดูเขาหลบสิดูเขาหลบ โอ้โห แววตาดูแววตา โอ้มาแล้ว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  โอ้โห来了来了来了โอ้โห太厉害了你是猴子还是猫的โอ้ มาอีกมาอีกเร็วมาอีก มาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อยเร็ว มาอีกมาอีก กลัวอะไรกลัวอะไร กลัวอะไร โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ความสุขของน้องแมว ตัวเล็กๆกำลังน่ารักกำลังซน นั่นก็小猫很可爱很皮啊爱玩นะ看到什么就玩นะ มาแล้วมาแล้ว过来再一次再一次ดูอะไรไม่รู้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นั่นเลย นะมาแล้วมาแล้ว ไอกระถางนั้นที่ปลูกสับปะรด สับปะรดก็ถูกน้องแมวเหยียบย่ำจนราบไปแล้ว ไปไหนอีกจะไปไหนอีก นั่น มะละกอพันธุ์มะละกอ นะเป็นเมล็ดมะละกอที่ทิ้งในกระถางมันก็งอกออกมา มีแมวตัวเล็กก็สนุกอย่างนี้แหละ ได้คอนเทนต์เลย น้องกำลังน่ารักกำลังซน เห็นอะไรก็สนุกสนานไปหมด แค่อะไรเนี่ย แล้วไปแค่อะไรเนี่ย ไปไหนไหมเล่นไปหมดเห็นอะไรก็เล่นไปหมด และมาดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับ เพิ่งปลูก มีหลายต้นอยู่ ยังไม่ออกดอก ยังไม่ออกลูก กำลังจะออกลูกแล้วแหละ โอเค น้องหมา น้องแมว bye bye ไปแล้วนะ น้องแมว bye bye